สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับกิจกรรม
จี้กงแจกแหลก
แจกกระจายทุกสัปดาห์
ทุกสัปดา ห์
สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ 7 แล้วโหเวลาผ่านไปไวมากเลยนะคะเราแจกกันมาแบบว่า
เสร็จแล้ว ค่ะ ต่อเนื่องเลย
ใช่ต่อเนื่องจริง
เดือนกว่าแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังจะแจกต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ถูกต้องจนถึงสิ้นปีเลยนะคะใครที่ยังมีนะคะซองฟอยล์อย่าทิ้งนะอันนี้มีค่ามากๆเลยนะคะรีบส่งกันมาเนาะแล้วก็
ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะ ใช่และถ้า ค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้โชคดีนะคะก็ง่ายๆเลย
จ้ะ
เพียงแค่สั่งซื้อจี้กงนะคะ มี 2 วิธีด้วยกันวิธีแรกค่ะ
ค่ะ
สั่งซื้อทางออนไลน์ค่ะ ที่ www.jikongoil.com ค่ะ
ค่ะส่วนวิธีที่2นะคะแค่ยกหูโทรศัพท์ค่ะแล้วก็โทรสั่งจี้กงกับเรานะคะจะได้ตัวนี้กลับไปใช้นะคะแล้วก็ฉีกซองฟอยล์เขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ถูกต้องนะคะส่งมาที่นะคะตู้ปน79ปนจบางรักกรุงเทพ10500นะคะแล้วมันก็จะมารวมอยู่ในนี่
ค่ะ ใช่ อยู่ในนี้
นะคะแล้วก็จะรอลุ้นรางวัลทุกวันจันทร์เลยจนถึงสิ้นปีค่ะ
ค่ะ เรามาเริ่มรางวัลแรกเลยนะคะเงินรางวัล
รางวัลแรกเลยค่ะ
1,000 บาท 5 รางวัลค่ะ
โอเค 1,000 บาทจ้ะท่านแรก
ได้
ลุ้นกันคุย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 
ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้ย
เย้สีส้ม
โห เริ่มเลยค่ะ
คุณอำไพเปี้ยนวลนะคะอันนี้จากน่านจ้าภาคเหนือมาเลย
จังหวัดน่านค่ะ
ท่านที่สอง
ต่อไป ที่สอง
คุณ นันทิกาเจียนสำราญนะคะอันนี้มาแต่เบอร์โทรนะจ๊ะ
ท่านที่สามค่ะ
ท่านที่สามค่ะคุณกันพิชยาเพียรหาผลนะคะอันนี้จากลาดกระบังกรุงเทพค่ะ ท่านที่สี่ค่ะ
ท่านที่สี่ค่ะ
คุณโสมรันลลภาทองวันนะคะจากราชเทวีกรุงเทพค่ะ
ค่ะ ต่อไปท่านสุดท้ายรางวัล
และท่านสุดท้ายค่ะ
1,000 บาทเป็น
1,000 บาทค่ะ เย่ คุณชยานิตเอื้อสุขเกษมนะคะจากหนองแขมกรุงเทพ
ค่ะต่อไปค่ะเงินรางวัล
เย่
3,000 บาทอีก 5 รางวัลเช่นกันค่ะ
ลุ้นกันค่ะจะเป็นคุณหรือเปล่า สวดมนต์สวดมนต์
แรก
คนแรกคุณมีชัยมัชชิมานะคะอันนี้มีเบอร์โทรมา
มี2ใบ
ท่านที่สองนะคะพานุพลกีรติวุฒิพรนะคะ
ต่อไปท่านที่ 3
ท่านที่สามกับ 3,000 บาทเป็น
ท่านที่ 3 แล้ว
คุณสุขใจแซ่ตั้งค่ะเย่ท่านที่4กับ
แค่ตั้งค่ะ
3,000 บาทค่ะ
ท่านที่ 4
คุณบุญเติมทองวันนะคะจากราชเทวีค่ะและท่านสุดท้าย
ต่อไปท่านสุดท้ายค่ะ
3,000 บาทเป็นใครใช่ชื่อคุณหรือเปล่าลุ้นเอานะคะ
โอ้ย
คุณละอองวิศวานุภาพจากสงขลา
โอ้สงขลานี่
มาไกลมาไกล
รู้สึกจะได้สัปดาห์ที่แล้วก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ถูกต้องค่ะได้แล้วได้อีกนะคะ
ค่ะ อันนี้รางวัลใหญ่แล้วเงินรางวัล 5,000 5,000 บาทค่ะ
สุดท้ายแล้วใช่ต่อไป
1 รางวัลเท่านั้นเป็นใคร
มีท่านเดียวสำหรับสัปดาห์นี้ ลุ้นกันค่ะ
คุยก่อน
คุยก่อนคุยก่อน
อุ้ย มาแล้ว
มาแล้วคุณดลฤดีวัฒนนนท์นะคะ
ดลฤดี
จากบางเขนกรุงเท
กรุงเทพค่ะเย
พยินดีด้วย
้
รอการติดต่อจากเรา
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
นะคะ
ค่ะผู้โชคดีนะคะเช็ครายชื่อได้เลยเช่นเดิมคือ www.jikongoil.com ค่ะแล้วก็ติดตามได้ที่หน้าแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook JikongOil เช่นเดียวกันค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ แจกแล้วแจกอีกได้อีกทุกสัปดาห์เลยถ้าคุณดวงดี
ใช่แล้ว
ส่งเยอะ
ก็ได้เยอะ
ถูก
มีสิทธิ์เยอะ
พวกเราก็อยากส่งเหมือนกัน <laughs> แต่ต้องซื้อใช้ก่อน
แต่ไม่ส่งใช่
ต้องซื้อก่อนไง ซื้อไปแล้วก็แบบเอ้ยเฮ้ยฉันแบบมึนเฮ้ยอะไรอย่างงี้
โอเคค่ะสัปดาห์นี้ก็หมดเวลาแล้วเนาะไปแล้วสวัสดีค่ะ
จ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ